สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft ต้องรับมือกับไวรัส ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเหล่า Minecraft จะรอดไหมหรือว่าเราจะโดนไวรัสกิน
เอ๊ะ ทำไมวันนี้คอมเราแปลกๆนะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย เฮ้ย เจ๊งแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย คุณครูหายเข้าไปในนั้นได้ยังไงอะเพื่อนๆ นั่นน่ะสิ ฉันก็งงเหมือนกันนะ หายไปได้ยังไงเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ผมมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยไหนๆก็มาแล้วนะ เดี๋ยวฉันขอไปสำรวจดูก่อนละกันว่า โปรแกรม Minecraft มันเกิดอะไรขึ้น โถ่เอ้ย ใครกันเนี่ย ที่มาเล่นคอมเราจนเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ฉันจะทำยังไงดีนะ จะให้เด็กๆมาช่วยฉันได้เนี่ย อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว จะทำยังไง ฉันจะโทรหา Wither Skeleton ให้มาช่วย นี่ นาย Wither Skeleton มาช่วยฉันมาช่วยคุณครูหน่อยสิ ตอนนี้คุณครูไม่ไหวแล้วเนี่ย ไวรัสมันเต็มคอมไปหมดเลย เอ้า คุณครูเรียกนาย Wither Skeleton นายเข้าไปสิ ได้ครับคุณครู แต่ผมไปช่วยครับ ผมคือแฮกเกอร์ครับ ผมไปด้วย ผมไปด้วยครับ ผมไม่อยากอยู่คนเดียว เอาล่ะถึงความบันเทิงกันแล้วทีนี้ เราไหมครับเข้าไปกันหมดเลย จะเกิดความวุ่นวายขนาดไหนไปดูกันเลย ผมมาช่วยแล้วครับคุณครู เอ้ย เอ้ย ซอมบี้ คุณครูไม่ได้เรียกนาย คุณครูเรียกแค่ Wither Skeleton Wither Skeleton ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ้าว นี่ก็อีกคนนึง Skeleton เนี่ยมาทำไมเนี่ย โอ้โห แต่ละคน เอ้า สลามคุง โอ้โห กลับไปเลยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ฉันเห็นอะไรแปลกๆ ขอไปดูหน่อยละกันว่าในนั้นมันมีอะไรน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอโยนทิ้งก่อนละกันมันไม่ใช่ ไอ้นายมาทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฮะ ซอมบี้ ผมมาแล้วครับคุณครู ต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ไม่ ฉันต้องการให้ Wither Skeleton มาช่วยฉัน ฉันหวังว่า Wither Skeleton จะช่วยฉันได้นะ ได้สิครับคุณครู ผมมาตามทำให้สุดฝีมือเลยครับ โอ้โห เรื่องง่ายมากครับ แบบนี้นะครับ ผมคิดออกแล้วครับ มันคือไวรัสครับ เดี๋ยวผมขอยิงมันก่อนนะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วครับคุณครู ใช้ได้ปกติแล้วครับ นี้ Wither Skeleton หล่อเลยค่ะทุกคน เอาละวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ไปละ บ๊ายบาย